ถ้าส่งเสียงเราแล้วก็ฉันปาดคอนโอ้ แอนนี่เธอมัน โอ้ยโอ้โห
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีค่ะ <laughs> โอเคก็พบกับ Overload คนอย่างล้นนะคะ วันนี้เรามาในลุคที่เป็นแอนนี่ต้อนรับแอนนี่สักนิดนึง แต่แบบว่าบอกเลยว่าเป็นการแต่งที่รีบมาก แล้วก็แต่งแบบว่า <laughs> แต่งคือแบบว่าคือไม่ได้ละเอียดอะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูตอนที่เป็นแอนนี่กัน แต่ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะ react ตอนพิเศษให้เลยไหนๆก็ได้แต่งแล้วมา ก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามานะคะและยังไม่ได้กดติดตามให้กับ Overload คนอย่างล้นก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่า Overload คนอย่างล้นคือ react Attack on Titan มาตั้งแต่ซีซั่นแรกจนถึงซีซั่นล่าสุดก็สามารถตามเข้าไปดูที่ playlist ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ กับตอนใหม่ค่ะ โอ้ภาษาไทยกันปะนะโอ้คริสทาร์ตเหรอ <laughs> โอ้ ไม่ต้องห่วงอ่านโอ้ยจำชื่อเพื่อนไม่ได้แล้ว <laughs> เพื่อนของแอนนี่พวกไททันในกำแพงกำลังเดินเรียงรายกันออกไปนอกเกาะ ถึงมันจะไม่ได้มาทำร้ายเราก็เถอะ มันอะไรกันแน่ ฝันน่ากลัวนั่นเพราะเอเลนเยเกอร์บ้านฉันเลย โอ้ การเสียสละเพียงเล็กน้อยบ้าบออะไรกันน้อยพวกแกเจนนี่ลูกชายตายไปทั้งคนเลยนะ มีคนตายเขากำแพงถล่มไปทั้งต้องบอกมันพวกมันโดนเอเลนฆ่า ถ้าเขาไม่เปิดปลุกเหล่าไททันในกำแพงขึ้นมาแล้วก็ ป่านนี้ชาวเอเดียบนเกาะนี้ก็ถูกพวกข้างนอกฆ่าล้างโคตรไปนานแล้ว ใช่แล้วจักรวาลเอเดียของพวกเรายังคงอยู่เพราะการเสียสละอะไรมีค่าเหล่านั้น พวกเราชนะแล้วเจนเซอร์เซีย อย่าละคือคักแบบนี้มีหวังชาวบ้านได้ตีกันเองอย่างเงี้ยถวายดวงใจถวายดวงใจ อันนี้คือเขตทอรัสนะเนี่ย พอแก้ผ้าแล้วรู้สึกวงๆแปลกๆโอ้ชิกันชินะทำอะไรกันอยู่นะ เฮ้ย แอนนี่ เพราะว่าเป็นร่องรอยของน้ำนี่ไง ห้องใต้ดิน เอาแล้วเฮ้ยเพื่อนรักจะมาเจอกันแล้ว โอ้ย ถ้าส่งเสียงเราแล้วก็ฉันปาดคอนโอ้ แอนนี่เธอมัน <laughs> แอนนี่ ก่อนอื่นถอดเสื้อนอกนั่น ตุ่มโห โห ชุดยังเป็นชุดเก่าอยู่เลยอะ เป็นใครไม่เป็นดันเป็นเธอเองเหรอ วิฮิตอ๋อฮิจิฮิจิฮิต ก่อนอื่นต้องไปที่ห้องใต้ดิน ถ้าไม่ขังไว้แล้วก็มีหวังทั้งเมืองได้ ฉันกรีดแผลรอไว้แล้ว แปลงร่างได้ทุกเมื่อที่ต้องการเลยโอ รอบคอบมาก เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง โอ้ เมื่อกี้เพิ่มช็อตของแอนนี่มาด้วยนะ 82 ยามอัสดง
より確か
ดูท่าเธอฉลาดกว่าที่คิดนะฮิต หนูน่ะในเมื่อเธอคิดจะออกจากเมืองงั้นไม่ต้องมีเหตุผลที่ต้องปฏิเสธอยู่แล้ว ไหนๆฉันก็ได้หลุดพ้นจากงานที่ต้องมาจ้องหน้าเธอสักทีแล้ว อ๋อ งานเฝ้า อันนี้ก็คือแบบยัง
くだらない
สตาร์ฟไว้
口を聞かされるの。
นี่หรือว่าเธอ รู้สึกตัวโอ้ โห
夢を見てるようだ。
โอ้ตลอด4 ปีคือรู้สึกตัวตลอดเลยเหรอ ได้ยินแต่เสียงเธอกับเสียง Armin อยู่ใกล้ๆ นอกจากช่วงเวลานั้นแล้ว ทุกอย่างก็เหมือนเดิม อยู่ในความมืดมิด โอ้ เพราะงั้นพอได้ยินพวกเธอพูด ฉันก็เลยรู้เรื่องราวข้างนอกบ้างแล้ว ที่ทีนี้จู่ๆฉันก็ปลดปล่อยออกมาข้างนอก แล้วก็ได้ยินเสียงของเอเลน เห็นบอกว่าจะทำลายโลกด้วย นั่นพูดจริงๆเหรอ พวกไททันนอกกำแพงจริงๆด้วย แล้วดูรอบๆเท้าพวกมันสิ โอ้ ตั้งแต่มาเป็นทหารงานที่ทำรู้สึกมีความหมาย คือการเก็บกวาดศพซากตึก พอเห็นศพที่ตัวเองเหยียบย่ำไปเพื่อเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของเธอเองแล้วคิดยังไงบ้าง โอ้ <laughs> สะท้อนเลย เธอทำฉันตั้งหลายครั้งแล้ว ก็เลยคิดไว้แล้วล่ะ คิดในเรื่องที่ไม่เคยจะคิดมาก่อน ฉันถูกสอนมาว่าเมื่อข้ามพรมแดนไปแล้ว จะฆ่าใครก็ได้ไม่ว่าเป็นโอ เพื่อไถ่บาปของเราชาวเอเดีย และเพื่อทำภารกิจที่ช่วยโลกใบนี้ไว้ โอ้โห ก็คือเหมือนเป็นเซตเดียวกันกับไลเนอร์นั่นแหละ น่าจะบอกว่าพวกศพที่ตายในซากตึกนั่นเป็นการเสียสละเพื่อเล็กน้อยอยู่เหรอ เปล่าเลย ช่วยโลกอะไรนั่นจะเป็นยังไงก็ช่าง ฉันน่ะ
生まれて間もない
ถูกพ่อแม่ทิ้งหลังจากเกิดมาได้ไม่นาน เหมือนว่า พ่อแม่ดันไปมีชู้กับชาวเอเดีย อ้าว
私を
แล้วคนที่เก็บฉันไปเลี้ยงที่สถานกักกันก็คือชายชาวต่างชาติที่มีสายเลือดเอเดีย
似たような
เหมือนว่าเขาเองก็ได้ไปอยู่เขตกักกันเพราะมีเหตุผลคล้ายกับฉัน อ๋อ ก็เลยได้ไปอยู่ในอันนั้นในเขตกักกัน โอ้ย โอ้โห แล้วก็อย่าบอกนะ
男が望んだように強く
ฉันก็แข็งแกร่งอย่างที่ชายคนนั้นต้องการ แล้วก็เอาคืนชายคนนั้นในส่วนที่ทำให้เจ็บปวดมาตลอด และทำให้ร่างกายของเขาเดินไม่ได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คุ้นๆนะ ก็คือพ่อของ แอนนี่แหละ
だから私はどうなってもよかった。
เฮ้ย
どこの国の何人が死のうが生きよう。自分を含めて命というものに。
โอ้ ในตอนเช้าของวันที่จะไปเกาะนะ
男は膝をついて
ชายคนนั้นคุกเข่าลงและขอโทษฉัน บอกฉันว่าทุกอย่างที่เขาสอนนั้นมันผิดโอ <laughs> เหมือนเยเกอร์เลยอะ
帰ってきてくれ。
จะได้ตำแหน่งในหน่วยนักรบและหรือยศชาวมาเลกิตติมศักดิ์ชายคนนั้นก็คือพ่อของฉัน
父親だ。
เขาคิดว่าฉันคือลูกสาวของเขา ฉันไม่คิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างนี้ยังไงก็ช่างอยู่แล้ว และฉันคิดว่าตัวเองก็ได้ก่อบาปที่ไม่สามารถชดใช้ได้ลงไปแล้ว
でも
แต่ว่า
父のもとに
ถ้าเพื่อกลับไปหาพ่อแล้วแล้วก็ ต่อให้ต้องทำแบบเดิมอีกครั้งก็ยอม แต่ว่าต่อให้เธอกลับไปที่ที่พ่อเธออยู่ก็คงเหลือแค่ซากศพและซากปรักหักผ่านไปแล้วล่ะโอ้ เดินจนเป็นไอร้อนอย่างเงี้ยเลยอะโอ้ นี่ไงนี่ไง พี่ เอเลนเยเกอร์กำลังมาช่วยฆ่าชีวิตบนโลกบ้านทางบ้านแกแล้วก็บ้านเมียแกจะถูกเหยียบย่ำหมดเลยนะ เขายังอยู่ในเขตกักกันอยู่เลยอะตอนนี้ชาวไอเดียนี่ทุกคนสถานกักกันต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันทั้งโลกแน่ๆ ขณะนี้ยังจะมาบอกว่าเตรียมกันมาอีกเหรอ ก็ยังเป็นไปได้โอ้ตอนนี้พวกแกข้อหาสมเฮ้ย เฮ้ยเอามือไว้ข้างหลังหัว โอ้ยตายละ เฮ้ย เพราะงั้นช่วยสัญญาทีว่าจะกลับมานะ
約束する。
โดนยิงตายเหรอ นั่นไง ไม่ละ ฉันไม่เหลือที่ให้อยู่อีกต่อไปแล้วพวกเสาหลักของรัฐบาลทหารก็เพิ่งจะโดนปิดปาดท้ายทอย กลุ่มเยเกอร์คงต้องได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชนจนชิงอำนาจบนเกาะนี้มาได้แน่นอนไม่คิดว่าฉันยอมให้เด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมลุม อุ๊ยตายแล้วนึกถึงตอนที่เขาโดนลุมเลยอะ สิ่งที่พวกแกปกป้องได้ตอนนี้แค่จะปกป้องตัวเองก็เต็ม อยู่ในระบบแบบต่อไปแบบนี้แหละดีแล้ว แต่ว่า วันที่พวกแกจะต้องยืนหยัดต้องมาถึงในสักวันแน่นอน จนกว่าจะถึงตอนนั้นอย่าได้สูญเสียตัวเองไปเด็ดขาดแล้วก็ ว้าว อามิ
今からラガコ村を目指したらコニーには
รางาโคะ
それに
และต่อให้ตามทันขึ้นมาจริงๆแล้วก็ จะทำยังไงล่ะ จะบอกให้เขาถอดใจที่จะให้แม่กลับอ๋อบอกตรงๆนะตอนนี้เหนื่อยจนอยากจะนอนบนเตียงสัก2 วันเต็มๆอยู่แล้วแต่ต้องทำเรื่องที่ทำไม่ได้ก่อนเพราะมันอาจจะส่งผลต่ออนาคตมนุษยชาติอย่างยิ่งใหญ่หลวงเลยล่ะ ว่าให้แม่นอนหงายอยู่ในร่างไททันอย่างนั้นต่อไปไม่เห็น ไปก่อนนะ
アルミン、私はどうしたらいい？
ว้าย
ジャンの手助けをしよう。
ที่เหลือลองคิดเองดูบ้างโอ้ยเรื่องเอเลนควรทำไงดีถ้าเป็นโอ้ย ผมไม่รู้มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอคุณฮันจีกับหัวหน้าก็คงโดนฆ่าตายไปแล้วแล้วก็แถมพวกฟอกก็อาจจะหันกระบอกปืนมาทางพวกเราก็ได้ และแอนนี่ก็อาจจะฟื้นขึ้นมาแล้วก็ได้ตอนนี้เครือข่ายสั่งการของทหารไม่ใช่อยู่ โอ้ ฮิสตอเรียก็อาจตกอยู่ในอันตรายด้วยก็ได้ โอ้อามีเป็นคนที่นึกถึงทุกคนหมดเลยอะ
余裕はないよ。
ที่เราทำได้ไม่ได้ โอ้ย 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 เรารู้สึกว่าหลังจากตอนนั้นน่ะ มิคาสะคือแบบ เคว้งเลยอะ
散らしたりしなかった。今、答えが出た。
ว่าคนที่ควรจะฟื้นกลับมาไม่ควรเป็นผมเลย
帰るべきだったのは僕じゃなかった。
เอาอีกแล้วโทษตัวเองละ โอ้ย
マフラーが。
อ้าว <laughs> เธอเป็นคนเอาผ้าพันคอไปวางไว้ไหนเนี่ย
ありがとう。
ขอบคุณนะคะ คุณบราวส์
俺はしばらく
ฉันจะไปอยู่กับบราวส์สักพักหนึ่งนะ พวกนายก็รีบออกจากที่นี่ดีกว่านะ
いいよ。元気でね。
เออ มิตรภาพเนาะ
私の本当の名前、
กาบิ
ガビっていう。
เอ๊ะ
ガビってね。
ชื่อกาบิแปลสไตล์มีอาดีกว่าเยอะเลย <laughs> โอ้ย โอ้ย
さよなら。
แล้วกันนะ กาบิ เป็นมิตรภาพที่แบบว่า อยู่ในฟล็อก
落ち着けよ、ジャン。彼はまだ状況を理解してない。だがこれで伝わっただろ
ว่าถ้าพูด
う。どうなるのかな。
จาผิดหูแล้วก็ทุกคนคงรู้แล้ว อ้าว นี่มันปืนของ กลุ่มของเยเลน่านี่
みんな聞いてくれ。俺は10ヶ月前、エレンから今回の計画を聞いた。
10 เดือนก่อนเหรอ ได้ใช้เอเลนจากประโยชน์ของจากสีและชิงพลังไททันบรรพบุรุษมา ฉันก็เลยไปรวบรวมพรรคพวกช่วยเหลือเอเลนในวันนี้แผนนั้นได้สำเร็จแล้ว ถึงอย่างนั้นหากยังมีใครที่อยากจะช่วยอยู่บนเกาะนี้แล้วก็เพื่อจักรวรรดิเอเดียแล้วก็ส่งเสียงออกมาซะ พวกเราพร้อมต้อนรับด้วยความยินดีในฐานะชาวเอเดีย โอ้ย พี่ฟอก
誇りに死ぬことはない。いいじゃないか。
โอ้โห
不死みたい死に方するより生きてた方。
เนี่ยเราทุกคนก็ไม่ ให้เวลาเก็บไปคิดแล้วกันนะ รวบรวมทุกคนไปซะ อ่ะ อุ้ยมีข้าวสารมาละ
じゃあ何が。
อุ้ย ที่นายถามเมื่อกี้
俺はエレンの
ฉันเป็นตัวแทนของเอเลน หากว่าเอเลนจะช่วยแก้ปัญหานอกเกาะให้หายไปจนหมดสิ้นแล้ว ฉันก็จะทำให้ความบาดหมางในเกาะนี้หายไป เดี๋ยวนะ คือ อะไรทำไมต้องมาเปรียบเทียบ เหมือนเอเลนยังไงฮะฟอก
これが何かわかるか。
ก้า
自由だよ。
คลั่งมากเป็นแบบ โอ๊ย
なあ、ジャン。お前は憲兵に
นายอยากสมัครสารวัตรทหารและใช้ชีวิตสุขสบายในเมืองมาตลอดใช่ไหมล่ะ ก็ทำซะสิ นายเองก็เป็นส่วนหนึ่งในวีรบุรุษเหมือนกันเนี่ย มันจบแล้ว นั่นเหรอ มันจบแล้วล่ะ เพราะงั้นกลับมาเป็นแจนคนเดิมเถอะ เอา
ってありがたいんですが、ずっと北に進んでます。
คุณคราวนี้ขอบคุณที่ช่วยมานะครับ เอ้า
記憶喪失。
ตายละ นายความจำเสื่อมแบบนี้ฉันเลยพาไปส่งที่โรงพยาบาลเองคอนนี่ คอนนี่
兵士だってそれくらいのことを当然。
โอ้ยตายละ คอนนี่
そうだ、俺は兵士にな
คอนนี่เป็นทหารที่คอยปกป้องทุกคนให้ได้ละก็ ถึงพ่อแซนนี่แล้วก็มาร์ตินที่จะกลับไปไม่ได้แล้วก็ตาม
だけは取り戻す。
แต่ฉันจะเอาแม่กลับมาให้ได้
もう少しだけ
รออีกหน่อยนะแม่ ก็คือเตรียมจะเอา
とうございます、コニーさん。
โอ๊ย
俺一人のために
อุตส่าห์ทำเพื่อผมคนเดียวถึงขนาดนี้
いいんだ、
ไม่เป็นไร
コニーさん。
ดีจริงๆที่คุณคอนนี่เป็นคนดีเอ้าโอ๊ยตายตายตายไม่รู้อะไรซะแล้ว โอ๊ย สงสารฟาโก้อะฟาโก้จะเจอกับอะไรเนี่ยเอาจริงแล้วอย่าง
コニーさん。
รู้สึกเหมือนเคยเห็นคุณคอนนี่ที่ไหนมาก่อนเลยอะ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่คุณคอนนี่ไม่รู้จักเราแบบนี้ก็น่าจะคิดไปเองหรือมั้ง
俺を知らない。
เอ๊ะ ฟาโก้กินใครไปก่อนหน้านั้นปะนะไม่ดิ
地鳴らし
พอเห็นวิภพกำลังทำงานแล้วกองทัพมาเลยเลยหมดหวังที่จะมีชีวิตรอดหรือเปล่านะคะไม่หรอก ถือว่าตัดสินใจได้ดีแล้วทำแบบนี้จะได้ไปแจ้งข่าวกับประเทศเราให้เร็วที่สุดอู้ยังดีกว่ารอคอยเฉยๆให้มันเหยียบย่ำเป็นไหนๆแต่ว่า
もうこれ。
แบบนี้ก็หมดหนทางแล้วนะคะ พอจะมีแผนที่จะหยุดมันบ้างหรือเปล่าคะ
ない。
เอา
ただ
เฮ้ยใครมา
最後までみっともなく。
เฮ้ยรุ่นพี่ <laughs> เฮ้ย
とりあえず。
เอาจริงนะรุ่นพี่อ่ะเป็นคนที่เกือบโดนไททันกินหลายรอบมาก
ご安心ください。あれは人畜無害の
ว้าย ก็แค่คนอย่างเดียวธรรมดาไม่มีภัยอะไรเลย เฮ้ย พี่ Levi มาแล้วรุ่นพี่ Levi มาแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยพีไม่ค่อยอะไรโดยรวมของตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากก็มันค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงแต่ก็เป็นการให้แบบว่าให้เห็นถึงว่า ตัว Armin กับมิคาสะพูดอะไรกันแล้วก็ตัวมิคาสะจะต้อง ทำยังไงต่อคิดที่จะทำอะไรต่อไปส่วน Armin จะไปทำอะไรต่อไปแอนนี่หลังจากออกมาจากน้ำแข็งก็ไปทำอะไรต่อไปแต่คนให้เห็นว่าเส้นทางต่อของแต่ละคนจะเดินไปเส้นทางในทิศทางไหนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวจะมาดูตอนต่อไปแล้วกันว่าพอเลือกเส้นทางนั้นๆน่ะแล้วพอไปจัดการอะไรธุระอะไรของตัวเองอ่ะ ผลที่ตามมามันจะเป็นยังไงคือโดยเฉพาะเส้นของคอนนี่กับฟาโก้อันนี้คือแบบมันต้องมีความ dramatic แน่ๆมันต้องมีความ มี mood ของความดราม่าคล้ายๆ กาบิกับตัวน้องคนนั้นน่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับ reaction ตอนที่ 82 นี้ก็ รอเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า และพบกับตอนพิเศษของแอนนี่ด้วยนะคะฝากด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ